ครม.เห็นชอบจัดทำแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year 2025 ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ รวมทั้งได้มอบหมายให้หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการตามแนวทางขับเคลื่อนแคมเปญดังกล่าวนะคะ และแจ้งผลการดำเนินงานให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทราบ โดยได้จัดทำแนวทางขับเคลื่อนแบ่งเป็น 11 ด้านค่ะ ประกอบด้วย สายการบิน โรงแรม ที่พัก ร้านอาหารและบริษัททัวร์ ห้างสรรพสินค้า ร้านค้า การจองออนไลน์ ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ ความปลอดภัย วีซ่า อีเวนต์ แหล่งท่องเที่ยว การประชาสัมพันธ์ และด้านอื่นๆ ค่ะ โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแต่ละด้านนะคะ เข้าไปกำกับดูแล ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ผ่านกิจกรรมและเทศกาลระดับโลกกว่า 39 ล้านคน และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ 3.4 ล้านล้านบาทค่ะ เป็นประโยชน์ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว กีฬา การพัฒนาทักษะ และภาพลักษณ์ของประเทศในระดับสากลค่ะ